งั้น
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุย
สายหลอนเอาเรื่องนี้เลยบ้านท่านขุน
เอาเรื่องนี้ก่อนท่านขุนก่อน
บ้านท่านขุนมันเป็นรายการยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่คุณลิงไอ้ลิงคุณไอ้อ๋ออะไรเงี้ยอ่า
คุณไออ๋ออ่าแก๊งพี่แก๊งพี่อ่ะ
อ่าแก๊งพวกนี้เขาทำด้วยกันซึ่ง
อ่า
ผมเนี่ยก็อยู่เบื้องหลัง
ครับ
รายการนั้นผมไม่ได้เป็นพิธีกรผมก็อยู่เบื้องหลัง
อืม
อืม
คราวนี้มันก็มีนั่งประชุมกันเรื่อยๆเฮ้ยเราจะทำอะไรยังไงกันดีวันดีคืนดีบอกเฮ้ยพี่ผมอยากได้พี่ทำแบบนี้คือมันจะให้ผมไปกระโดดณยุคนั้นนะให้ผมไปกระโดดเอ่อโดดร่ม
ครับ อ่า
อ๋อ
ซึ่งผมบอกว่าผมเป็นคนกลัวความสูง
ค่ะ
อืม
ผมเป็นคนกลัวความสูงเลยถ้าให้ผมไปโดดเนี่ยผมแบบใจไม่ค่อยดีเฮ้ยพี่ไม่ต้องห่วงไม่มีคนประกบทำนู่นทำนี่ไม่เอาให้
อืม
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 ผมก็เลยหลุดปากไปในห้องประชุมกันว่าไอ้ให้กูไป
ครับ
โดดร่มไงให้กูไปนอนบ้านผงบ้านผีอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อ้าว
เออ
วันรุ่งขึ้นไม่ใช่วันรุ่งขึ้นอาทิตย์ต่อไป
ไป อ่ะ
เอาไปชี้ช่องซะแล้ว
ผมก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศค่ำๆอย่างนี้แหละครับนั่งทำงานอยู่เสร็จปุ๊บก็อยู่ดีก็มารับมีคนมารับให้เดินทางไป
ครับ รับดื้อๆเลย
มารับดื้อๆเลยคือเป็นรถตู้มาเลยแต่วันนั้นสังเกตแล้วล่ะเอ๊ะทีมงานผมหายไปไหนกันหมดอะไรอย่าง
อืม อ่า
อืม
นี้นะทีมกล้อง
อืม
มันดูแปลกๆแล้ว
ทีมกล้องอะไรก็ไปเออแต่ว่าแต่มันก็จะมีแผนกอื่นก็นั่งทำงานอะไรกันไป ผมก็ไปพอไปเสร็จปุ๊บพาผมไปถึงจังหวัดเมืองเก่า
อ่า
ไปถึงปุ๊บ พอไปถึงตั้งแต่บนรถสมัยก่อนไม่ได้มี โกโปร
ครับ
ค่ะ
เราจะใช้วิธีการคุณรู้จักกล้องรูเข็มไหม กล้องที่มันเป็นกล้องแล้วมีสายยาวๆแล้วก็ไป
อ๋อ
record นี่หรอว่า
ครับครับ
มันก็จะถ่ายแบบนั้นบนรถไป
อืม
มันก็ถ่ายไปบนรถผมกับพี่รถตู้ผมก็ถามพี่รถตู้พี่รถตู้พูดกับผมคำเดียว คุณจ๊อบโจทย์คือคุณจ๊อบไม่ต้องรู้หรอก
อุ้ย
ว่าจะไปที่ไหนแล้วสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มี
อืม
จี พี เอส นู่นนี่นั่นที่จะนำทางผมก็ไม่สามารถจะรู้ตำแหน่งตัวเองแต่ผมรู้ละตามทางก็คือผมมาจังหวัดนี้แหละ
อืมอืมอืม
อือหือ
อืม
พอเข้าไปถึงที่อำเภอนี้
อืม
เสร็จปุ๊บ จอดจ๊อบช่วยเล่นหน่อยละกันช่วยเล่นหน่อยละกันว่าเดี๋ยวผมประสานทีมงานก่อนผมก็นั่งอยู่บนรถมันก็เดินไปโทรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไอ้ทีมงานก็วิ่งกันออกมาแล้วกล้องเกิ้งมาก็เห็นแล้วแต่สมัยนั้นมันยังเป็น
อืม มันคือถ่ายรายการอ่ะอืม
เบต้าเนาะเบต้าอยู่กล้องเบต้าก็ถ่ายกันนู่นนี่นั่นไอ้ลิงไอ้อ๊อกก็มาถึงปุ๊บอ่าต้อนรับเข้าสู่นี่นี่เดินตอนที่เดินเข้าไปคุณมันจะเป็นเดินผ่านเจดีย์เก่า
อืม
อืม
ๆเจดีย์เก่าๆแล้วก็เป็นโกศเก็บกระดูกต่างๆ
อืม
ก็เดินทะลุผ่านเข้าไปคุณเอ้ยอารมณ์เหมือนคุณรู้จักโลงสีใช่ไหมโลงสีโบราณมันจะมีปล่องขึ้นไป
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีท่อที่จะพาดมา
อ่า
เราต้องเดินทะลุไอ้ท่อนั้นซึ่งมันไม่ได้ใช้งานแล้วมันปิดไปเป็นกี่สิบปีแล้วไม่รู้
ครับ
ว่าเดินผ่านทะลุไปถึงแต่พอไปถึงปึ้งข้างหน้าโอ้โหทีมงานร่วม ห้าสิบหกสิบ คน
อุ้ยเยอะนะ
อุ้ยเยอะมากนะ
อ่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นก็เลยไปคุยคุยเราเรียกบ้านหลังเนี้ยว่าบ้านท่านขุนโจทย์มันมาจากลุงป๋อง
อ้าว
ลุงป๋องตอนนั้นทำเดอะช็อคฮะ
ครับ
บอกว่าถ้า top top สุดๆแล้วในวันวันนั้นคือบ้านหลังนี้ที่
อืม
เฮี้ยนสุดๆใช่ไหมอืม
เขาเล่ากันมาสุดๆแล้วคือบ้านหลังนี้พอไปถึงปุ๊บณยุคนั้นต้องอธิบายการถ่ายทำนิดหนึ่งว่าเราไม่ได้เป็นกล้องง่ายๆสบายๆแบบนี้
ครับ
ตอนนั้นมันต้องเป็นกล้องยุคกล้องเบต้า
ค่ะ
หรือกล้องใส่เทปตัวเล็กๆเนี่ยหรอไหม
อือหือ
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยทำการเอากล้องเนี่ยไปติดไว้ในบ้านทั้งหมดแล้ว
อ๋
อ่า set up ไปแล้ว
ตั้งแต่ตั้งขาแบบโง่ๆสมัยก่อนนะ
อ
อ่
นะก็ตั้
อือหือ
า
งขาวางทิ้งไว้ห้องนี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 ้เสร็จปุ๊บแล้วก็ลายสายทั้งหมดมาที่ โอ บี ซึ่งจุดที่อยู่เนี่ยมันห่างกันประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตร
อุ้ยก็ไกล
ไกลนะพี่
ถ้าใครรู้จักบ้านหลังนี้ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อบ้านหลังนี้อยู่ริมแม่น้
อ่า
ค่ะ
อ่า
ำแล้วจุดที่กองกำลังใจอยู่เนี่ยคืออยู่ติดถนนซอย
ครับ
ซึ่งถ้าใครไปดูจะรู้เลยว่ามันลึกแค่ไหน
อือหือ
มันไกลมากนะเจ็ดแปดร้อยเมตร
แล้วตอนนั้นไม่ได้เป็นเหมือนยุคหลังๆนี้เพราะผมไปอีกทียุคหลังๆยุคแรกๆที่ไปเนี่ยมันยังเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นหญ้ารกๆเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่าเขาก็จะทำให้เป็นแบบ
ครับ ครับ
ให้คนเดินเข้าไปได้ให้พวกเราเข้าไปได้
อืมมี ค่ะ
ก็มีแบบนี้ทะลุออกมา
อืม
ลายสายกันมาเยอะแยะมากมายมีสวิตชิ่งไงนะอยู่ตรงนั้นทำนู่นนี่นั่นตัดงานพอมาถึงปุ๊บมันเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยอ้าวเดี๋ยวก่อนเข้าไปพี่จุดธูปไหว้ ไหว้ก่อน
อืม
ไหว้บ้านผมก็มีคำถามว่าเฮ้ย ไหว้ไม่ได้
อ่าอ๋อ
ผมพูดแบบนี้ผมไหว้ไม่ได้
อืม
ครับ
สิ้นเสียงคำว่าไหว้ไม่ได้กล้องที่อยู่ข้างในที่เขาเซตกันไม่เรียบร้อยไฟที่เขาตั้งเป็นดวงๆโคมๆไว้ดับทั้งบ้าน
อุ้ย
ดับทั้งบ้านเสร็จพวกมันก็มานั่งกันเลยว่าอ๋อแล้ววิธีการถ่ายทำผมนะ
ครับ
ผมจะต้องใส่กระเป๋าเป้ใบหนึ่ง
อืม
มีแบตเตอรี่มี recorder อยู่ข้างใน
อืม
แล้วก็มีกล้องเป็นรูเข็มมาถ่าย
อ๋อถ่ายตัว
ถ่ายตัวเอง
ตัวเอง
เอง
นึกออกไหมอย่างนี้ผมก็จะเดินยืนเดินถือกล้องแล้วก็จะมีกล้องตัวหนึ่งให้ผมเดินถือถ่ายไปด้วย
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็ไหว้ขอไม่ไฟยังไงก็ไม่ติด ทีมกองกำลังใจทั้งหมดเข้าไปยังไงก็ไม่ติดผม ก็เลยวางกล้องแล้วผมก็ยกมือขึ้นว่าผมขอโทษผมไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ผมลงไปไม่ได้นั่งลงไปกราบไปไหว้
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ผมแค่ยกมือไหว้แค่นี้ว่าผมขอโทษผมไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรตอนนั้นคือผมพูดไปเพราะว่าผมไม่สามารถไหว้ได้จริงๆ
อืม
คุณรู้ไหมว่าประโยคนั้นตึงทั้งหมดนั้นกลับมาติดหมดเลยปึ๊บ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 
เฮ้ย
นี่แค่แรกแรกเริ่มนะกับบ้านหลังนี้นะ
อันนี้เพิ่ง
เป็น
แค่แรกเริ่มนะ
เริ่มนะ
เป็นหนูหนูกลับแล้วไม่เข้าไปต่อแล้ว
อันนี้เพิ่งเริ่มนะ
แล้วคนที่ไปเป็นแขกรับเชิญไม่ใช่แขกรับเชิญไปเป็นกองกำลังใจให้ผม
อืม
คือพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
อุ้
อ่า
ย
ผมบอกว่า ผมจะทำทุกอย่างให้เพราะว่ากติกาที่พวกเขาบีบผมเนี่ยมันคือผมต้องอยู่ที่เนี่ยคนเดียวในบ้านหลังนี้หนึ่งคืน
โอ้โ
โอ้โ
ยันเช้า
ห
ห
หนึ่งคืน
อืม
ผมบอกผมทำให้ทุกอย่างผมขออย่างเดียวขอเอกพันธ์เข้าไปข้างในคนเดียวก่อน
อืม
แล้วก็ไปบอกบอกกล่าวเขาให้เรียบร้อยเพราะว่ามันเป็นบ้านเก่าจริงๆและเป็นบ้านเก่าที่ถ้าเกิดว่าเราไปลบหลู่หรือไปใดๆขึ้นมาเนี่ยไม้เก่านู่นนี่นั่นเราอาจจะตกล้มเริ่มอะไร
อืม ครับ อืมอืมอืมความ
อ่
อย่างนี้ได้
ไม่ปลอดภัยในชีวิต
า
คุณ เอกพันธ์หายเข้าไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อุ้ยแล้วเขาเข้าไปคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียวจริงๆเหรอนะครับหรือไปทีมงาน
ไม่แต่ตอนนั้นมีมีทีมงานมีอะไร
อ๋อทีมงานไปด้วย
อ๋อเข้าไปก่อน
ไปด้วยแต่แต่พี่ไทยอ่ะบอกว่าขอนั่งห้องเนี่ยคนเดียว คุณถ้าประวัติบ้านหลังนี้นะ บ้านหลังนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหญ้าเอ่อต้นไม้คลุมทับบ้านทั้งหลัง
ย่านะพี่
เออทั้งทั้งหญ้าทั้งต้นไม้อะไรเถาวงเถาวัลย์
เถาวัลย
มองม
์
อะไรเงี้ย
องไม่เห็น
มองไม่เห็นไม่มีใครรู้ว่ามีบ้านหลังนี้อยู่จนกระทั่งเขามาเรื่องราวของน้ำเสียเขามาจอดเรืออยู่ใกล้ๆเพื่อพักกินอาหารจึงมารู้ว่าอ๋อมันมีอะไรอย่างนี้ก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านซึ่ง
อืม ครับ
ก็เดินกันเข้ามาดูเข้าเข้าไปในบ้านเฮ้ยมีบ้านอยู่และสภาพยังดีอยู่ด้วย
อืม
อืม
พอเข้าไปปุ๊บแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตามคำบอกเล่าไปถามลุงป๋องได้เลยว่าเข้าไปในบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ ไม่มีฝุ่นสักแอะเดียว
เฮ้ย
ทางทางที่ต้นไม้แบบคุมโอ้โห
คุมบ้านทั้งหลังเนี่ยคุณแต่เข้าไปไม่มีฝุ่นเลยเนี่ยเลยเป็นที่มาที่ลุงป๋องบอกว่าอ่ะ
ที่คน อันนี้ของจริงสุดละ
ให้เอาไปหลังนี้แล้วมีเรื่องราวเล่าอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวให้คนอื่นมาเล่าแต่ว่าผมเล่าเฉพาะสิ่งที่ผมเจอเท่านั้นนะ
เออ ค่ะ
อ่า
พอถึงเวลาลุงไทยเดินออกมาบอกว่าจ๊อบ ห้องที่มีเซฟที่บอกเขาเรียบร้อยแล้วคุณกล้าเข้าไหม
ไม่กล้า
เดินไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยมาถึงเอ้ยไม่มีอะไรพี่เคลียร์
ไม่มีอะไร
พี่บอกให้เรียบร้อยแล้วแล้วดูเองเดินออกมา
แบบเออกูดิวเสร็จแล้วมึงเข้าได้เลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยคุณบ้านหลังนี้มีทั้งตู้เสื้อผ้ามีทั้งเสื้อผ้าที่แขวน
อ๋อ
มีทั้งตู้ตู้เซฟที่เป็นเหล็กๆใหญ่ๆอยู่ในบ้านหลังนี้
ครับ
อ๋อคือมันไม่ใช่บ้านโล่งๆมันมีร่องรอยของการอยู่เฟอร์นิเจอร์
มันยังอยู่ครบ
ครับ
โอ้โห
แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นคือเจ้าของบ้านเขาก็ยังมีร่างนอนอยู่ในนั้น
ว้า
อะไรนะพี่
เอาเลยครับ ก็คือไว้ในบ้านนะครับ
หรอ
ครับ
โอ
ตอนที่พี่ไปก็ยังอยู่
้
ครับผมไม่รู้เลยครับอ่ะต่อผมเล่าให้คุณฟังก่อน
โอเค
พอคุณเข้าไปในบ้านหลังนี้ไอ้พวกนี้มีกติกามาให้คุณเว้ยตั้งแต่คุณเดินก้าวเข้าบ้านไปสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องก้งโค้งแล้วก็
โอ้โ
เอาโห
มองลอดเข้าไปในบ้าน
ห
แล้วคุณต้องถ่ายเป็นภารกิจเป็น mission
อืม
คุณเชื่อป่ะขออนุญาตแอบยืนนิดนึงนะ
ได้เลยครับพี่
อ่าได้เลยค่ะ
ภาพที่มันเป็นคือตอนนี้ผม ก้มแล้วหันมองเข้าไปในตัวบ้าน
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีใครเฮ้ยอย่างเงี้ยเออ
แป๊บนึงนะพี่ทำไมพี่ไม่หยุดทำไมพี่ไปต่อ
เอาตรงตรงไปตรงมานะ
อ่า
รายการผมเองด้วย
อ่า
อ๋อ
มันก็ต้องไปให้ถึง
มันก็ได้เรตติ้งด้วย
มันก็ต้องมันก็ต้องไปให้ถึงนึกออกป่ะ
แล้วทำไมเราถึงทำคนเดียวอ่ะพี่
โอเค
ก็นี่ไง ผมถึงอยากรู้ไง ว่าทำไมพวกนั้นมันไม่มาและที่สำคัญคือไอตอนที่เข้าบ้านอ่ะพวกมันมายืนส่งใช่ยังมีทีมงานอยู่ใช่แต่หลังจากเข้าบ้านแล้วพวกมันก็เข้าไปอยู่กองกำลังใจซึ่งห่างอยู่ประมาณ
อ่า อ่า อ่า
หกเจ็ดร้อย เมตรข้างหน้านู้นผมก็เดินเข้าไป mission
อ่า ครับ แล้วก็ก้มโค้งอันแรกสุดอ่ะทีนี้ไปไงต่อพี่
อาโก้งโค้งอาเจอ เดินเข้าไปในบ้านเขาก็จะมีรูปรูปเก่าๆ
โอ้โห
โอ้โห บรรยากาศเหมือนเซต แต่นั่นคือเรื่องจริงอืม
ติดไว้แล้วเราก็ถ่าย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  mission แต่ละอันผมจำได้ไม่หมดนะแต่ mission ที่เด็ดๆเลยคือผมจะต้องเดินไปนั่งอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นตู้เสื้อผ้าโบราณคุณนึกออกปะมันจะมีกระจก
อืม ครับ
กระจกเงาหรือกระจกใส
มีทั้งกระจกใสและกระจกเงากระจกใส
โอ้โห
อืม
ยังมีของบางชิ้นวางอยู่และกระจกเงาเป็นกระจกเงาที่บ้านมันล้างอ่ะ
เออ
อืม
ที่มันไม่ใช่กระจกเคลียร์ๆคุณเข้าใจป่ะ
เอ
ค่ะมันจะมี
อ
มันจะมีเออด่างๆ
ด่างๆใช่ไหม
มีสนงสนิม
มีนู่นมีนี่ ไอ้พวกเนี้ยมันเอาอุปกรณ์เทียนเทินไฟชงไฟชักไปวางไว้ให้ผมเบ็ดเสร็จ
โอ้โห
อืม
ผมก็ต้องเดินเข้าไปแล้วทำการจุดธงจุดเทียน แล้วไฟมันไม่ใช่ไฟแบบสว่างอะคุณมันเป็นไฟที่ให้เห็นเวลาถ่ายออกมาในกล้องมันดูเฉดๆแบบสลัว
ครับ อ่า
อืม
ๆมันก็จะมืดๆหน่อยผมก็ต้องไปนั่งจุดเทียน
อืม
นั่งขัดสมาธิภาพที่ผมเห็น คือ คุณเห็นเงาไหม ผมนั่งอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ผมเห็นเงาผ่าน พื้นมา มันเป็นเงามือ
หมายหมายหมายถึงว่าเห็นนะตอนนั้นหรือเห็นย้อนหลัง
นั่งอยู่กับ
เห็นเลยอ๋อ
เรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเราจุดไฟมีเทียนอยู่หนึ่งดอกปักอยู่อย่างนี้
มันก็จะสลัวสลัวปึ๊บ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 
อ่าแล้วเทียนมันก็จะโยกโยกตามลมนิดๆเนี่ยหรอปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมเห็นเงาอ่ะฟึบฟึบฟึบแล้วแม่งมาอยู่ตรงนี้เว้ย
เฮ้ย
นั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างดีเงาเกิดจากอะไรเกิดจากแสงแสงกระทบวัตถุ
อืม อืม
เฮียแสงก็อยู่นี่
อืม
อ้าวเฮียแล้วเงาทำไมอยู่ตรงนี้วะ
อืมเพราะแสบมันต้องมาอยู่มุมนี้
เออ เออถ้าถ้าเต็มที่ก็คืออยู่นี้มันก็ไปอยู่แค่นี้ดิแล้วมันมาอยู่ตรงนี้กูได้ไง
เออ แค่นี้ อืม
นั่งคิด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  เฮ้ยแม่งไม่ได้เว้ยไม่ได้ย้ายห้องค่อยๆย้ายห้องแต่ภาพที่มันเกิดสิ่งที่มันเป็นคือวันนั้นผมใส่เสื้อผ้ากีฬายี่ห้อหนึ่ง
ไม่ใช่ อืม
มีสามขีดใส่เสื้อแขนยาวเป็นเสื้อวอร์ม
ครับ
มีสามขีดแล้วก็เป็นทางขาวแต่ภาพที่ถ่ายได้ในรายการ
อืม
เป็นผมใส่เสื้อราชปะแตน
ว้า
เฮ้ย
ย
โหย
อันนี้ผมมีข้อผมมีหลักฐานผมมีข้อมูลลุงป๋องก็เคยเห็นภาพภาพนี้ ผมเป็นใส่เสื้อราชปะแตนแต่ไม่ได้เห็นแบบเป็นคอปกอะไรอย่างนี้นะ
แค่เห็นว่าเป็นแขน
แต่จะเห็นแขนเสื้อเห็นนู่นเห็นนี่เป็นราชปะแตนหมด
โอ้นี่อันนี้ขนลุกขนลุกจริง
ผมอยู่อย่างนั้น
จริง
ผมเดินขึ้นไปข้างบนบ้านหลังนี้ข้างบนยังมีห่วงห่วงเหล็กบางคนว่าเขาไว้ใช้ล่ามสมัยก่อนยังมีทาสเทิดอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช้ล่ามทาสอะไรเงี้ยเอาไว้
อืม
บางคนบอกว่าใช้ล่ามลูกสาวซึ่งลูกสาวจะหนีไปนู่นนี่นั่นแต่ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรายังเห็นห่วงเหล็กนี้อยู่
อืม อือหือ
อืม
แล้วในยุคนั้นน่ะบ้านหลังนี้ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยก่อนคือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยท่านคือคนที่ดูแลละแวกนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
มันจะมีลานที่เขาเล่ากันไม่รู้เรื่องจริงไม่จริงแต่นี่ผมไม่ได้เห็น
ครับ
เวลาสมมติคุณไปทำความผิดคุณไปทำความผิด
อืม
ถ้าจะต้องมีการตัดคงตัดคอก็ต้องลานนี้ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้
อืม
กี่ศพวะนะ
ภาพที่ผมเจอนะผมใช้ กล้องเดินถ่ายไปเรื่อยๆในบ้านหลังนั้นน่ะเดินลงมาตอนนั้นเหตุการณ์ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะประมาณนั้นนะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งผมเดินลงลงจากบันไดลงมา คือ อยู่เฉยๆแม่งมันหลอนคุณเข้าใจป่ะผม
อ่าอยู่นิ่ง
อืม
ก็พยายามแม่งเดินอ่ะพยายามเดินไปเรื่อยๆดีกว่าเดินกลับลงมาภาพที่มันเป็นก็คือผมเห็นเป็นกลุ่มหมอกแล้วมันก็พุ่งเข้ามาหาหน้าเราอย่างเงี้ย
เดินไปทั่ว
ๆอุ้ย
แล้วในกล้องนั้นก็ถ่ายว่ามันเป็นกลุ่มหมอกเหล่านั้นพุ่งเข้ามาหาหน้าเรา
อืม
แต่สิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นตาเว้ยแต่ความรู้สึกคือผมไม่อยู่ตรงนี้ผมจะไม่ยอมให้อะไรที่มากดสติผมอะคุณเข้าใจว่าเวลาคุณอยู่คนเดียวในบ้านมืดมืด
ๆอืม
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีอะไรมากดสติคุณอะ
มันฟุ้งอะ
เออเฮ้ยกูอย่าไปอยู่กับมันอยู่ไปอยู่กับมันคิดในใจแบบนี้เดินต่อเข้าไปในห้องที่เก็บ
อืม
ตู้เซฟเหรออ๋อ
ร่างอืม เดินเข้าไปเก็บเข้าไปในห้องนั้นเสร็จเข้าไปนั่งประตูบ้านหลังเนี้ยมันจะเป็นประตูโบราณเวลาเขาเปิดออกมาแล้วคุณมันจะมีช่องช่องว่างระหว่างประตูกับไอ้นี่ใหญ่ๆคุณเข้าใจป่ะ
ครับครับ
ผมก็เข้าไปนั่งอยู่ในห้องนั้นเว้ยเข้าไปนั่งอยู่เฉยๆพยายามมองโน่นมองนี่ให้มันเห็นภาพที่กว้างที่สุดอย่าไปนั่งอุดอู้อยู่ในห้องใดห้องหนึ่งแต่สิ่งที่ผมเห็นมันจะเป็นหน้าของคนที่นั่งมองเราอยู่อย่างนี้
อืม อุ้ย
อุ้ย
นั่งมองเราอยู่อย่างนี้เลยแล้วคุณนึกออกป่ะคุณนั่งอยู่ในห้องที่คุณเหมือนคุณเห็นรูประมาณนั้นอะ
อืม
เฮ้ยมันเหมือนมีคนมองคุณอะแล้วคุณเหลือไปเห็นไอ้เหี้ยมันเหมือนคนแม่งต่างจ้องกันมองกันไปกันมาสักพักหนึ่งมันดึกแล้วล่ะประมาณสักผมออกจากบ้านหลังนั้นสรุป
ช่อง
final ผมอยู่ได้แค่ประมาณสักตีสองตีสามสรุปง่ายๆตอนนั้นคือสุดท้ายของผมแล้วที่ตัวเองอยู่ในห้องนะอยู่ในบ้านหลังนั้นนะนั่งอยู่ปุ๊บผมได้ยินคนเดินเข้าประตูมา
อืม
อุ้ย
แล้วมันเป็นบ้านไม้คุณนึกออกปะ
อ่า
ครับ
บ้านไม้เวลาคนเดินมันจะมีเสียง
มันจะมีเสียงของ
นึกออกปะ แล้วแล้วถ้าเกิดคุณนั่งอยู่บนไม้คุณจะรู้สึกได้ถึงความยวบมันคุณ
ไม้
ใช่มันครับ
เข้าใจปะ ผมนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งนั่งแล้วมีความรู้สึกกำลังเดินมาหาเราเดินมาหาเราไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
อืม
นึกในใจผมพูดอะไรคนข้างนอกได้ยินผม
อืม
อืม
ไม่ไหวแล้วเดินออกไปแค่กำลังจะเดินออกจากห้องไปไอ้ประตูบ้านหลังนี้ไปมีน้องสตาฟวิ่งเข้ามาสองคน
อืม
มีอะไรพี่มีอะไรพี่ผมก็เข้าใจอ๋อมึงมาช่วยกูเปล่ามันพูดในเทปเลยว่า ผมอะนั่งเฝ้ากันอยู่ตรงทางเดินข้างหน้า
อืม
แล้วผมเห็นมีผู้ชายใส่ชุดขาวเดินเข้ามาในบ้าน ผมสองคนจะวิ่งเข้าไปเพื่อจะไปบอกว่าเฮ้ยเขาถ่ายทำกันอยู่
โอ
อ๋อ
มันแต่เป็น moment เดียวกันแต่มันวิ่งมา
้
หกเจ็ดร้อยเมตรไงนี่คือบ้านหลังนี้เลยภาพในทีวีเป็นรายการเห็นหมดเลยว่ามีหน้านั่งจ้องผ่านไอ้ช่องประตูแบบนี้ออกมา
ถ่ายไว้หมดเลยนะ
ถ่ายหมดถ่ายหมดไอ้ที่บอกว่าเป็นบุบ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 ผมก็ถ่ายผมก็นั่งเองถ่ายเองด้วยมันก็
อืม
โอ้ย
ติดแต่ทั้งหมดทั้งมวล ราชปะแตนยังเหมือนเดิม
ทั้งรายการก็คือแบบ
แต่เราไม่เห็นเองนึกออกป่ะ
เออแต่ไปเห็นในเทป
ใช่สมัยสมัยนี้เรามี GoPro เราจะดูไอ้
อืม
เห็นตัวเองอ่ะอ่ะ
เห็นได้แต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นกล้องรูเข็มไงคุณแล้วมันก็เป็นกล้องที่มันเป็นเทปอ่ะเทปเล็กๆอ่ะ
อืม ค่ะ
เราจะไม่เห็นตอนที่เราถ่ายทอด record ทั้งหมดเราไม่ได้
อื มอืม
นึกออกปะ
ครับ
ค่ะ
เราจะไม่เห็นหลังจากที่เข้าห้องตัด
อืม
พอเข้าห้องตัดนั่นแหละคุณเอ้ยคือสารพัดเจอ
เจอเดี๋ยวอันนั้น
วงกันให้เห็นเลยวง
เดี๋ยวอันนี้
วงวงวงแขนให้เห็นวงนู่น
อืม
รายการเรียกร้องให้ออกอากาศซ้ำในสัปดาห์ถัดไป
อืม
สัปดาห์ถัดไปเอาลุงป๋องกลับไปนั่งวิเคราะห์กันเฟรมต่อเฟรมแบบนี้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่งมานั่งขยี้กันขนาดนี้รายการจะกลายเป็นรายการเดียวเนี่ยออกไปได้ทั้งเดือนในยุคนั้นนะ
อาๆๆ
ในยุคทีวีมีสี่ช่องห้าช่องนี้นะ
โอ้ย อืม
อยากดูเลยอะ
เออ
ใช่แล้วมามีมีชาวเน็ตบอกว่ามี
อย่างนี้เลยอ่ะ
เหมือนเขาเคยดูด้วยอะพี่
ติด
อ่า
เมื่อกี้
ในตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะถ่ายติดตู้เสื้อผ้าสัก
มีไหม
เนี่ย
อย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่
เนี่ย ถ่ายกับตู้เสื้อผ้าแล้วเห็นคนยืนอยู่ด้วยครับ
ใช่ก็คือในเทปอ่ะในเทปแต่อันนั้นอ่ะผมไม่ได้เห็นผมเล่าในสิ่งที่เฉพาะในสิ่งที่ผมเห็น
เออ
อ๋อ ใช่ แต่อัน ในเทปมันเห็น
ในเทปอ่ะ
มันเห็นเยอะ
เห็นยืนอยู่ในเงากระจกที่มันซ้อนสะท้อนหลังเราอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
อ่ะเนี่ยครับผมผมผมไม่ได้พูดนะเขาพูดเอง
อา
อ๋อ
โอเค รายการอะไรเหรอครับ?
ขออนุญาตพูดมันไม่มีแล้วนะชื่อรายการโอ้โห
ตอน ตอน ตอนที่เข้าไป ผมสงสัยตอนที่พี่บอกว่าเข้าไปในห้องที่เขายังเก็บอยู่ ตอนนั้นพี่รู้แล้วหรือเปล่า หรือว่าเข้าไปเจอตอนนั้นเลยว่าเขายังเก็บ สะศพหรืออะไรเงี้ย
เอาในความเป็นจริงเลยนะต่อให้ผมเป็นคนทำ production ผมไม่สาบานแล้วผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะต้องไปที่ไหนตั้งแต่แรกแล้ว
อา ครับ
อืม
มีคนแซวผมบอกว่าผมอ่ะจริงๆอ่ะรู้เพราะไม่งั้นอ่ะเวลาออกกองมันต้องเซ็นงบถูกปะ
อา ๆ ใช่ๆ
ผมเป็นคนเซ็นแต่ผมอ่ะให้งบคืองบออกกองมันเป็นงบปกติอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ใช่
คือแบบว่าอ่าสมมติจะออกวันนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็เตรียมก็เซ็นปกติ
อืม
แต่เราไม่ได้รู้รายละเอียดหรอกว่ามันไป
อืม
ใช่
ที่ไหนอ่ะเออ
ไม่ได้รู้ว่าไปไหนมันก็เลยเป็นที่มาไปเพราะนั้นถามว่าผมรู้อะไรบ้างไหมผมไม่รู้อะไรเลยผมไม่รู้แม้กระทั่งพี่ไทยไปด้วยผมไม่รู้ผมไปเจอพี่ไทยข้างหน้าอย่างเดียว
อืม โอเค เราให้พี่ไทด์ไปดีลให้
แล้ว เออแล้วให้พี่ไทยไปดิว
ให้พี่ไทด์ไปดีลให้
แล้วออกมาแบบประทับใจมากคือ
เออ
อุ้ย
อ๋อห้องนี้
คุย คุยแล้ว
แล้วเอ้ยแล้วสรุปออกมาได้ถามพี่ไทยไหมว่ามีอะไรพี่ไทยเจออะไร
ไอ้ เออไอ้จุดที่พี่ พี่เจอคือจุดเดียวกับที่พี่ไทด์เจอ ที่พี่ไทด์ดีลไหม?
ผมยังจำเลเออเลเยอห้องได้เลยเดินเข้าไปมันจะเป็นโถง
เออ ครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปห้องทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องที่เขาเก็บตู้เซฟอยู่ ตู้เซฟพี่ไทยอ่ะไปนั่งอยู่หน้าหน้าตู้นั้น
อืม
ในห้องฝั่งนั้นแล้วก็จะมีเสื้อที่มันเป็นเสื้อเสื้อท่านขุนอ่ะ
อยู่ครบเลย
แล้วก็จะมีใช่แล้วก็จะมีที่เก็บแล้วกันผมไม่มันไม่ใช่โรงอ่ะมันเป็นที่ที่เก็บสรีระเออ
อืม ร่าง บางอย่างบางส่วน
ใช่อยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ในห้องตรงนั้นอะทั้งหมด
เออ
แต่ไอห้องที่แล้วก็จะเป็นทางเดินแล้วก็ขึ้นบันไดไปแล้วห้องที่ผมไปนั่งคือห้องแต่งตัวด้านนี้
อืม อืม
ที่มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เออเนี่ยก็จะเห็นห้องเพราะนั้นบ้านมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ในแต่ละจุดที่เราไปนั่งอ่ะมันก็จะมีเรื่องราวของเขาอ่ะ
อืม
อืม
แต่ที่ผมเอาจริงสวนส่วนตัวนะที่กลัวและไม่ได้ไปถ่ายนานมากคือไอ้ตรง นอกชานบ้านอ่ะที่ไปทะลุแม่น้ำคือคนสมัยก่อนเขาเขาใช้เรือใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะเป็นระเบียงยาวๆออกไปแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ
อืม
แล้วระเบียงนั้นมันไม่ได้แข็งแรงแล้วมันก็ผุพังไปตามกาลเวลาแต่ภาพที่มันเป็นคือไม่ได้กลัวว่าเราจะจะตกระเบียงไปหรอกแต่ไอ้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย
อืม อืม
น่ากลัวมากคุณ
เราจินตนาการ
เออมันน่ากลัวมากใน
เราจินตนาการ
หนูว่ามันอาจจะมี
ช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นนี่นั่นนะ
พลังงานบางอย่างที่แบบว่าทำให้เรากลัวตรงนั้นน่ะเนาะเออ
เออ แล้วมันไม่จบเท่านั้นนะ
เอามีอีกเหรอพี่
ไม่ไม่แค่จะบอกว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยพิธีกรนักแสดงนู่นนี่นะพอเสร็จก็ขึ้นรถตู้กลับไงแต่ทีม
กลับแล้วต้องกลับแล้ว
เออ
งานเขาเก็บของต่อ
เออใช่
อ๋อใช่มันต้องมีเก็บกล้องข้างในอีกใช่ไหม
ทีมงานเขาจะเก็บของต่อเก็บนู่นนี่นั่นกันต่อแล้วกว่าจะรื้อแต่ละตัวกว่าจะมาถอดกันนู่นนี่นั่น
อืม
เอ่อแต่ละคนก็หลอนของหลอน
อืม
แล้วก็จะมีสตอรี่เรื่องราวว่ามีการเดินตามมีตามกลับกันไปที่บ้านน้องทีมงาน กลับไปถึงบ้านแล้ว
อืม
แล้วก็ขนข้าวขนของกลับมานอนที่ออฟฟิศ
โอ้โหนอนไม่ได้
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเรื่องคือ กลับเข้าไปถึงที่บ้าน ไขประตูเข้าไปในบ้านห้องห้องอพาร์ตเมนต์
ห้องคอนโดอะ
ค่ะค่ะ
ปั๊บปั๊บจะไปเปิดไฟไฟติดเอง
อุ้ยยังไม่ทันโดน
ยังไม่ทันถึงไฟก็ติดเอง
เออ
เดินต่อเข้าไป นั่ง ไฟก็ดับเอง
อืม
เสร็จปุ๊บมันทำจะเตรียมตรงเตรียมตัวอะไรยังไงไฟก็เปิดปิดเปิดดังทั้งที่ห้องอื่นเขาไม่ได้เป็น
อืมว่าตกใจเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจเก็บของไปนอนออฟฟิศดีกว่า
กลับมาเออมันบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่มันได้เจอกันด้วยตัวเอง
อ่า
และไอ้น้องบางคนก็ไปเจอเสียงไอ้เคาะประตูอะไรสักอย่างใช่ไหม นี่คือเรื่องเรื่องที่แบบมันพูดไม่ถูกอ่ะ
อืม
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเราจะแปลความหมายมันคืออะไร
อืม
แต่สิ่งที่ผมเป็นอย่างหนึ่งคือผมบอกในวันรุ่งขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ทำแบบนี้กันอีกนะ
อืมอืม
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องว่าใดๆนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของทีมงานมันเสี่ยงกับทีมงานเรา
อืม อืม
มันเสี่ยงมากแล้ววันนั้นเขากลับกันมาก็ดึกดื่นพอสมควร
อืม
อืมกว่าพี่จะออกก็ตีสองแล้วอืม
เออเออเพราะนั้นมันมันมันค่อนข้างที่จะอันตรายแต่มันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วผมผ่านเวลากลับมาเกือบห้าหกปีมั้งผมได้มีโอกาสกลับไปถ่ายละครซึ่งบ้านหลังเนี้ยผมโคตรอึ้งเลยแล้วผมไม่รู้มาก่อนมันคือบ้านหลังนี้เว้ย
โหนี่ถือเป็นหนึ่งประสบการณ์หลอนที่อันนี้อันนี้ก็คือเรื่องเกิดขึ้นในรายการแล้วก็ออกมาเป็นเทปแล้วก็ได้มาฟังพี่จ๊อบเล่าแบบ
ใช่ อืม
อืม
ละเอียดอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยมีภาพเหรอ ไหนให้พี่จอบดูว่าเหมือนตอนพี่จอบไปไหม
คนลุก
อุ้ย
ตั้งแต่
ใช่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 แต่ตอนนี้คุณนึกออกปะนี่คือวันนี้นี่คือวันนี้
นี่คือของวันนี้แล้ว
แต่วันนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นยังเป็นป่าเป็นอะไรรกๆอยู่แล้วมันมีแค่ทางเดินเข้าไปอ่ะคุณนึกสภาพแล้วกัน
นี่เหมือนโอ้โหเหมือนเซตในหนังผีอ่ะ
เออมันคือโอ้โหโหดมาก
ลืมเรื่องที่ผมเล่าไปก่อนผมแค่บอกว่าบ้านหลังนี้ควรค่าแก่การอนุรักษ์มาก
อ่า แต่ก็จริง
อ่าแต่มันสวยจริงมัน
แต่ก็
อืม
สวย
จริง
เพียงแต่ว่าผมกำลังเล่าในเหตุการณ์เมื่อหลายปีมากๆมาแล้วซึ่งมันถูกคลุมไว้ด้วยเถาบงเถาวัลย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไ
อืม
ค่ะ
ปถามคนแถวนั้นนะนี่คือความเป็นจริงทุกอย่าง
ไม่หลอนเท่าเมื่อกี้
อ่ะที่ผมเล่าให้ฟังว่า
เฮ้ยอันนี้
มีมีมีโรงสีเก่าเห็นป่ะฝั่งเนี้ย
เห็นแล้ว
อ่าแล้วมันต้องเดินจากฝั่งนู้นมาแล้วมันจะมีท่อที่พาดจากไอ้โรงสีเนี่ยมา
ครับ อ่ามันจะเป็นเหมือนท่อ
คุณต้องเดินทะลุผ่านมาเหมือนผ่านอุโมงค์เล็กๆแต่มันเป็นเป็นแค่ท่อนะ
อืม
อื
อืม
ม
นี่แหละ ครับแต่ตอนนี้คุณเขาทำใหม่เห็นไหมมันดูสวยงามดูอะไรยังไงแล้วมันเป็นการอนุรักษ์ครับ
อันนี้สีสีก็น่าจะเปลี่ยนใหม่น่าจะมีการบูรณะพอสมควรแต่ภาพนั้นน่ะที่พี่ให้ผมดูอ่ะอันนั้นน่ะ
อืม
อันนั้นแบบหนังผีเลย
อันนั้นอันนั้นเออของจริงมากเลยอ่ะ
อืม อืมนี่แหละครับ
อ่ะเราประมาณนี้แล้วกัน